สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตาม โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวกับกรณีที่มีการไปตั้งกลุ่ม นะครับว่า ย้ายประเทศกันเถอะเนี่ยนะฮะ มีคนเข้าไปพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย มากพอสมควรมีคนแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ มากพอสมควร มีคนส่วนหนึ่งเนี่ยบอกว่าอยากย้ายประเทศและบรรดานักการเมืองเนี่ยนะที่ปลุกปั่นเรื่องนี้ก็เอามาตีกินทางการเมือง ล่าสุดเนี่ยนะคุณนิพิฎฐ์อินทรสมบัตินะครับ โพสต์เฟซบุ๊กเลยนะฮะ โพสต์เฟซบุ๊กเลย นะครับคุณนิพิฎฐ์บอกแบบนี้ ย้ายประเทศมาเอาตั๋วเครื่องบินที่ผม บอกหลายคนสนุกสนานกับความคิดย้ายประเทศผมว่าเขียนสนุกสนุกแบบไม่คิดอะไรกันมากกว่าผมก็ไปมาทุกมุมโลกแล้วเหมือนกันอาจเป็นเพราะว่าเราเกิดเมืองไทยคุ้นชินกับอากาศคุ้นชินกับอาหารไทยคุ้นชินกับวัฒนธรรมไทยตอนหนุ่มๆเนี่ยผมได้รับทุนจากสถานทูตอเมริกาให้ไปอเมริกา30วันไปดูงานที่ไหนก็ได้รัฐไหนก็ได้จะไปเครื่องบินระหว่างรัฐหรือขับรถไประหว่างรัฐก็ได้ผมไปได้แค่25วันก็คิดถึงบ้านบอกสถานทูตว่าขอกลับก่อนนี่ขนาดเราให้เขาให้ไปเที่ยวแบบสุดๆนะ เมื่อมีคนบอกว่าจะย้ายประเทศผมเฉยๆไม่สนับสนุนหรือไม่คัดค้านเพราะรู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงหรอกพูดแบบสนุกๆพูดแบบให้ร้ายประเทศพูดแบบไม่รับผิดชอบมากกว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน ใครคิดจะย้ายประเทศหมายถึงว่าคุณจะไปอยู่แบบถาวรนะหรือคุณคิดจะลี้ภัยก็ได้ส่งข่าวมาบอกผมแล้วกันผมจะจ่ายค่าเครื่องบินเขาไปให้ นะฮะขาไปให้ไม่ใช่เขาไปให้ขออภัยคือจ่ายค่าเครื่องบินขาไปให้ ไม่จ่ายขากลับให้นะเพราะคุณจะย้ายไปอยู่ถาวรแล้วก็คงไม่ต้องกลับมาแล้วส่งเอกสารหลักฐานชัดๆมาผมจ่ายค่าเครื่องบินให้เองขอเพียงอย่าพูดอย่าเขียนแบบสนุกสนุกแบบแสดงความโง่ๆอย่างนี้ผมรู้ทันผมรู้จักทูตหลายประเทศนะที่ผมช่วยคุณที่จะย้ายประเทศให้สมหวังจริงๆและผมไม่โกรธไม่เกลียดอะไรคุณนะเพราะบอกแล้วผมเป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยผมไม่ใช่นักประชาธิปไตยเมื่อคุณอยากย้ายประเทศผมก็จะสงเคราะห์เอาบุญก็แค่นั้นแหละ นี่ฮะเจอคนจริงแบบคุณนิพิฎฐ์อินทรสมบัติเข้าไปว่ายังไงใครอยากจะย้ายไปอยู่แบบถาวรนะ จะลี้ภัยทางการเมืองก็ได้ นะครับแต่อยากไปอยู่ประเทศไหนบอกส่งหลักฐานมาคุณนิพิฎฐ์ออกค่าตั๋วขาไปให้ ขากลับไม่ต้องเอาเพราะคุณอยากจะย้ายประเทศก็แสดงว่าไม่กลับมาแล้ว เอาเลยครับ ดังนั้นเอาความคิดนี้ไปกระจายในกลุ่มย้ายประเทศกันเถอะเนี่ยได้เลยนะฮะว่าถ้าใครอยากจะย้ายใครอยากจะไป คุณนิพิฎฐ์พร้อม จะจ่ายค่าเครื่องบินให้ นะจ่ายค่าเครื่องบินให้ดูกันนะครับว่าจะมีคนอยากย้าย จริงๆหรือไม่เท่าไหร่คุณนิพิฎฐ์บอกด้วยนะ อย่าเขียนแค่สนุกสนุก อย่าเขียนแค่สนุกสนุก อย่าแสดงอะไรออกมาแบบโง่ๆ นะครับ ดูครับว่าจะมีสักกี่คนย้ายหรือเพราะถูกบรรดา พรรคการเมืองบางพรรค นักการเมืองบางคนปั่นหัวเอาไว้แบบนี้แล้วมาใช้ประโยชน์จากการที่บอกว่าอยากย้ายประเทศใช้ประโยชน์อย่างไรใช้ประโยชน์เพื่อที่จะเรียกคะแนนในการเลือกตั้งครั้งหน้า มันเป็นเหมือนลักษณะแคมเปญหาเสียงไกลๆ ปั่นให้คนเกลียดประเทศปั่นให้คนเกลียด สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแล้วตัวเองก็ฉกฉวยผลประโยชน์จากสถานการณ์ในการที่จะกวักมือคนเหล่านั้นบอกเอาถ้าโกรธถ้าไม่ชอบถ้าเกลียด ก็มาเลือกพวกตนสิ เดี๋ยวร่วมกันเปลี่ยนแปลง เห็นไหมครับ ว่านักการเมืองสุดท้ายเนี่ยมันก็มีเล่ห์มันก็มีเหลี่ยมมันก็มีกลยุทธ์ไอ้เยาวชนเด็กๆเนี่ยนะไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอก นะครับ ไม่ทันนักการเมืองเหล่านี้แต่เอาละครับถ้าใครอยากย้ายอย่างที่คุณนิพิฎฐ์บอกมา เดี๋ยวช่วยสงเคราะห์ตั๋วเครื่องบินให้ แล้วมาดูกันว่า จะมีสักกี่คนครับ